เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคเรามาต่อกันที่ข้อ 2 เขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v และ v cross u เมื่อกำหนดให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ดังต่อไปนี้อ่ะข้อแรกเขาให้เวกเตอร์ u เป็น 2i บวก 3k และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ i บวก2เวกเตอร์ j ลบเวกเตอร์ k อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้วิธีการ cross ก่อนนะ วิธีการ cross มีดังนี้อ่ะดูไปเลย ดูไปเลยมันต้องแสดงให้ดูก่อน นะ u cross v อ่ะเราจะตั้ง det ขึ้นมา det ขึ้นมานะ แถวแรก แถวแรกฟังดีๆแถวแรกจะเป็น i j และ k โอเคนะ แถวแรกจะเป็น i j และ k นะ อ่ะโอเค แถวต่อมาเธอเอาอะไรตั้ง เอา u ตั้งถูกเปล่า ก็ใส่ u ต่อไป เป็น u คือ2 i เป็น2 j ไม่มีไม่ใช่ข้ามนะใส่0ให้มันนะ แล้ว k เป็น3โอเค v ใส่ที่แถวสุดท้ายเป็น1 2 -1 โอเค แล้วก็ det ใช่ det เลย เหมือนเดิม det 3คูณ3แต่ อันนี้เราจะใช้ในสำหรับบทนี้นะ เราจะใช้ cofactor ช่วยเลยนะซึ่งมันมีสูตรสำเร็จรูปอยู่เดี๋ยวเรามาดูกัน คือมันก็คือการ det นั่นแหละไม่มีอะไร คืองี้ มันจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะเอาอันแรกก่อนนะ ของเวกเตอร์ i เราจะตัดแถว ตัดหลัก ให้มันทับ i เราจะได้คูณกับ i ได้ นี่ไง i จะโผล่เห็นไหม i จะโผล่ถ้าเราทับอะไรไอตัวนั้นจะต้องเอามาคูณเสมอ นี่ไง minor แต่ว่าอย่าลืมมันมี-1กำลัง1บวก1ด้วยคือ-1กำลัง2ได้1แต่ว่าไอตรงนั้นพักไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะบอก อ่ะคือถ้าสมมติ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราใส่ minor ลงไปก่อนนะ เป็น0 3 2 -1คืองี้ถ้าคนจำได้ คือมันจะเติมเป็น diamond อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเนี่ยเห็นไหม มันมีแค่ i j i ถ้าสมมติ i j k เงี้ยถ้าเราจะคิด det อะเราคิดแค่แถวใดแถวหนึ่งหรือว่าหลักใดหลักหนึ่งเราก็เลือกแถวนี้ใช่ไหม แล้วแถวนี้มันดันมีแค่ j อะที่ต้องเป็น-1กำลัง1บวก2อะเป็น-1กำลัง3อะแล้วจะต้องใส่ลบอะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ลบตรงนี้เลย เป็นลบที่เหลือเป็นบวกหมดโอเคปะแล้วทีนี้เราก็ปิดแถว j แล้วก็หลัก j โอเคปะแล้วก็ใส่ minor เป็น2 3 1 -1 ฟึบ ระวังนะ คือสิ่งที่ต้องระวังคือข้างหน้า j ต้องเป็นลบนะ แล้วไอ minor ข้างในโอ้เหนอเลยไอ minor ข้างในเนี่ยเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันถ้าข้างในเป็นลบลบเจอลบก็เป็นบวกก็ช่างมันแต่ว่าพึงระลึกไว้ว่าใส่ลบไว้ก่อนโอเค ทีนี้ k คุณก็ใส่บวกเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ปิดหลักปิดแถวโอเคปะคุณก็ได้อะไร2012เป็น minor แล้วก็ใส่ j อุ้ยตายขอโทษครับ k ครับ k k ขอโทษครับ k ครับนะเห็นไหมมันเมาได้ <laughs> มันเมาได้ ก็ ทีนี้ก็คิด det คิด minor ของมัน อ่ะเห็นไหมอันนี้ลบ1กำลัง1บวก1ก็เป็น1ก็ไม่ต้องเขียนก็เป็นบวกลบ1กำลัง1บวก3ก็เป็นลบ1กำลัง4ก็เป็นบวกก็ไม่ต้องสนใจมีแค่อันนี้ที่เป็นลบ1กำลัง1บวก2เป็นลบ1กำลัง3เป็นได้ลบ1เพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็นลบ1ทีนี้ก็อ่ะใส่เลยคิดต่อ ได้อะไรอ่ะ คูณลงเป็น0คูณขึ้นเป็น6 0ลบ6ได้ลบ6ก็ใส่ไปลบ 6i คูณลงเป็นลบ2คูณขึ้นเป็น3ลบ2ลบ3เป็นลบ5ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ใช่ไหม พี่ไม่ได้คิดอะไรผิดใช่ไหมโอเคนะลบ2แล้วก็คูณขึ้นเป็นลบ3โอเคปะ เอ๊ะคูณขึ้นเป็น3สิเดี๋ยวมาทดดีกว่าพี่ว่าเมาละ คูณลงเป็นลบ2แล้วก็ลบกับ3ใช่ไหมเป็นลบ5โอเคนะ พี่เมาเองแหละพี่ขอโทษ <laughs> ลบเจอลบเป็นบวกโอเคปะบวก 5j แล้วก็คูณลงเป็น4คูณขึ้นเป็น0ได้4โอเคเนอะ อ่ะทีนี้เราก็ได้ u อ่ะขอโทษ u cross v เป็นเจ้านี่ แต่เขาถาม v cross u ด้วยแล้วจำได้ไหม v cross u ทำไง อ่ะ นี่ไง v cross u ก็คือลบของ u cross v ไงเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ ดังนั้นถ้าอยากได้ v cross u ก็นี่ไงใส่ลบเลย ไม่ต้องไป cross ใหม่แล้ว 6i ลบ 5j ลบ 4k นี่ไง โอเคปะจบแล้วนะเรียบร้อย ไม่มีอะไรผิดพลาดถูกปะ ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้สำหรับข้อ 2.1 ก็ประมาณนี้ตอบลบ 6i บวก 5j บวก 4k เป็น u cross v และ6ลบ 5j ลบ 4k เป็น v cross u นั่นเองนะครับโอเค อ่ะข้อต่อมาข้อ 2.2 เขาบอกว่าให้เวกเตอร์ u เนี่ยเป็น เวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j ลบเวกเตอร์ k และเวกเตอร์ v เนี่ยเป็นเวกเตอร์ j โอเคอ่ะทีนี้อยากได้ u cross v กับ v cross u อ่ะพี่หา u cross v ก่อนแล้วกัน อ่ะก็ตั้งเลย u cross v อ่ะแถวแรกเป็น i j k โอเคไหมที่เหลือก็สัมประสิทธิ์หน้า i j k นั่นแหละ อ่ะ u คือ1 1ลบ1โอเคปะ ส่วน v มีแต่ j ก็ใส่ j เป็น 1 ที่เหลือใส่ 0 โอเค อ่ะ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมนะ ทีนี้ต่อไปก็ทำเหมือนเดิม ก็นี่ไง อยากได้ไอตัว u cross v ใช่ไหม ก็นี่ไง ใช้ cofactor ช่วย นี่ อ่ะ ค่อยๆไป1ลบ1 1 0ได้เป็น minor อ่ะ แล้วก็คูณกับ i อย่าลืมว่าต่อมาเป็น j ต้องใส่ลบนะ เพราะว่าลบ1กำลัง1บวก2ได้ลบ1นะ อ่ะ ปิดตรงนี้ โอเควะได้1ลบ1ส่วน0คูณกับ j แล้วก็ k ได้1 1 0 1เป็น minor คูณกับเวกเตอร์ k อ่ะ ทีนี้ก็จบแล้วปะ u cross v ได้เท่าไหร่ อ่ะ คูณลงเป็น0คูณขึ้นเป็นลบ1 0ลบกับลบ1ได้1ก็เขียน i อย่างเดียว ก็ 1 i 0 0อ่ะ เวกเตอร์ j หาย โอเคปะ j หายไปเลย อ่ะ ก็ไม่ต้องไปเขียนมัน แล้วก็คูณลงเป็น1คูณขึ้นเป็น0ได้1ลบ0เป็น1ก็บวก k โอเคเนอะเพราะฉะนั้น u cross v เนี่ยได้ i บวก k อ่ะ j หายนะ เพราะ0 0อ่ะ0ก็ช่างมัน0และคูณอะไรก็0หายไปเลย ทีนี้พี่ก็บอกว่า โอเค ได้ u cross v แล้ว ถ้า v cross u ล่ะ ก็นี่ไง ได้เป็นลบ u cross v เป็นลบ i ลบ k โอเคไหมตอบแล้ว เรียบร้อย นะ ครบแล้วนะจ๊ะ ประมาณนี้เห็นไหม ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าอ่ะก็พอมีเมทริกเข้ามาก็จะมีปัญหาเรื่องการคิดเลขเนอะพี่เองก็พลาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่อยๆดูนะ เออ ต่อไปไปดู 2.3 ฟับอ่ะ ข้อนี้ให้มาเป็นแบบนี้แทน แต่ว่าก็ไม่ต้องตื่นตระหนก ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ย u cross v อ่ะ ตั้งเดตแถวแรกคือ i j k โอเคนะ แล้วก็ u เป็น 2 7 0 อันเนี้ย <laughs> เผลอๆน่าจะดูง่ายกว่าด้วย 5 4ลบ3โอเคไหมอ่ะ แล้วเราก็มาตั้งเดตกัน อ่ะ มาตั้ง cofactor ก่อนนะ ได้ออกมาเป็นอะไร อ่ะ ปิดทับ i นะ ปิดทับ i ตัดแถวตัดหลัก ได้เป็น minor ได้เป็น 7 0 4ลบ3อ่ะ คูณกับเวกเตอร์ i ต่อไปลบใส่ลบไว้เลย j จำได้เปล่า เออ นี่นะ ได้ minor เป็นอะไร2 0 5ลบ3 อ่ะแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ k ฟึบ minor เป็น2754คูณกับเวกเตอร์ k เห็นไหมก็ได้คำตอบแล้ว ดังนั้น u cross v ได้อะไรลบ21 0ช่างมันก็เป็นลบ 21i โอเคนะลบ6 0ช่างมันเป็นลบ6เจอลบเป็นบวก 6j นี่ไงเจอแล้วนะระวังระวังนะลบเจอลบเป็นบวกโอเคเปล่า คูณลงเป็น8คูณขึ้นเป็น35 8ลบ35ได้เท่าไหร่ ได้ลบ27บวกเจอลบเป็นลบลบ 27k อ่ะ ดังนั้นเราได้เจ้า v cross u แล้ว อ่ะ v cross u ก็เป็นอะไร ลบ u cross v ใช่เปล่า อ่ะ นี่ไงก็ใส่ลบเข้าไปเป็น21 i ลบ 6j บวก 27k เป็นคำตอบ โอเคเนอะก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ได้อะไรมากตอบครบแล้ว โอเคเนอะสำหรับข้อ2ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ น้องอาจจะไม่ทำวิธีนี้ก็ได้อาจจะไม่ใช้ cofactor ก็ได้คือน้องจะตั้งหลักออกมาอีกอันนี้ก็ได้อะเนี่ย i j k แล้วก็เป็น2 7 0 5 4ลบ3น้องจะเดตปกติก็ได้ น้องจะเดตปกติก็ได้ถ้าไม่ถนัดเนี่ยก็คูณเหมือนเดตปกติเลยก็ได้เท่ากันโอเคไหมแต่ว่าอ่ะพี่คิดว่าส่วนตัวนะคิดว่าแบบนี้น่าจะสะดวกกว่าเพราะว่านี่ไง ได้ถ้าสมมติอันนี้คูณลงเป็นบวกใช่ไหมเราจะได้ ijk แล้วได้ k i j เนี่ยสุดท้ายเราต้องเอา i กับ i j กับ j k กับ k ที่ได้เนี่ยมาบวกลบกันอีกมันเสียเวลาไง คิดแบบนี้น่าจะโอเคกว่า นะอันนี้คือคำแนะนำแต่ว่าถ้าไม่ถนัดไม่เป็นไรทำแบบนี้ได้โอเคนะหรือว่าอยากจะใช้วิธีอื่นหาเดตก็อ่ะ ตามแต่ใจนะเอาให้คำตอบถูกก็เป็นพอแล้วอ่ะโอเคสำหรับข้อ2แบบฝึกหัดที่ 3.5 ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ